สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้โครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เรือนจำชั่วคราวหนองเลียงสังกัดเรือนจำอำเภอสวรรคโลกครับ เราจะมีแผนผังศูนย์การเรียนรู้ของเราแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมในพื้นที่นะครับ ก็ประกอบไปด้วย พื้นที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก แห่งที่จะรองรับนักท่องเที่ยวครับผม สำหรับพื้นที่ของเราเราจะแบ่งเป็นโซนเรือนจำท่องเที่ยวนะครับเรือนจำท่องเที่ยว ศูนย์การเรียนรู้และแปลงสาธิตพื้นที่โคกหนองนาโมเดลของเราครับผม สำหรับในโซนเรือนจำท่องเที่ยวจะประกอบไปด้วย Cook and Cop หนองเลียง มีครัวหนองเลียง รวมถึงฟาร์มสัตว์ขนาดเล็กไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผม สำหรับโซนนี้เป็นโซนจุดเช็คอินโซนต้นไม้ประดิษฐ์ครับผมเรานำหญ้าพื้นบ้านของเรานะครับหญ้าไม้กวาดนะครับ มาตากให้แห้ง แล้วก็ลงสีใหม่เปลี่ยนสีมาประดับตกแต่งพื้นที่ของเราใน สำหรับในช่วงที่ฤดูที่ต้นไม้ไม้ดอกของเรามันหมดรุ่นไป เราก็อาศัยทุ่งไม้ทุ่งต้นไม้ประดิษฐ์พื้นที่ตรงนี้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นจุด ทานกาแฟทาน ของว่าง ในครัวหนองเลียงของเราได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะทานกาแฟนะครับ แล้วรอสั่งกาแฟมาลองทานเล่นกันท่ามกลางอากาศสบายๆในพื้นที่ของเราครับผม มันเริ่มหมดสีไปแล้วตอนแรกๆนะสีสดกว่านี้ ถัดจากโซนลานไม้ประดิษฐ์นะครับ เรามีโซนแคมปิ้งนะลานแคมปิ้งของเราสำหรับนัก ท่องเที่ยวที่ชอบมาช่วงยามเย็นนะครับ อากาศดีๆ มานั่งจิบกาแฟ เครื่องดื่มอร่อยๆของเรา เชิญที่ลานด้านนี้ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปชมจุดอีกจุดหนึ่งซึ่งถือเป็นไฮไลท์อีกเช่นกันนะครับ บริเวณไอ้ทุ่งดอกไม้ประดิษฐ์ของเรานะครับผม มุมนี้เป็นมุมชมวิวโดยรอบในพื้นที่ของเราครับศูนย์การเรียนรู้ของเราเรามีสวนดอกไม้นะครับ มีจุดเช็คอิน รวมไปถึงโครงการโคกหนองนาที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับ เห็นทุ่งนาซึ่งได้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอลงรุ่นใหม่กันไป เรากำลังตกกล้าอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเข้ามาเยี่ยมชมนาข้าวเราสวยๆครับผมอีกสักพักหนึ่ง สำหรับศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของเราภายในพื้นที่จะประกอบไปด้วยการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังด้าน การเลี้ยงสัตว์ปีก การทำปุ๋ยอินทรีย์ทั้งปุ๋ยแห้งและปุ๋ยน้ำรวมถึงอาหารสัตว์ใน ที่อยู่ในศูนย์การเรียนรู้ของเรา สำหรับโซนนี้เป็นโซนให้อาหารสัตว์นะครับ เราเลี้ยงปลาไว้นะครับ เป็นการฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังนะครับ เราก็จะมีอาหารปลาจากด้านในสู่การเรียนรู้ มาให้อาหารจุดบริเวณจุดนี้ รวมถึงสั่งอาหารสั่งกาแฟมานั่งทานที่นี่ได้เลยครับผมสำหรับผู้ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมในพื้นที่ของเราครับ ภายในพื้นที่ของเราเราก็จะมีศาลาสำหรับให้ผู้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมสถานที่นะครับ นั่งทานอาหารกาแฟ รวมถึงให้อาหารปลาของเรานะครับ เรามีปลาหลากหลายชนิดอยู่ในพื้นที่นะครับ ปลานิลปลาดุกปลาสวายปลาบึกนะครับ เลี้ยงไว้สำหรับการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังครับผม สำหรับจุดเช็คอินของเราอีกจุดหนึ่งก็คือสะพานสะพานลอยนะครับผมรวมถึงดอกเห็ดซึ่งเรานำกระทะ ที่ชำรุดแล้วจากภายในเรือนจำของเรามาดัดแปลงนะครับ ตกแต่งสถานที่ของเรานะครับผมเรามีสะพานรองรับนะครับ จุดถ่ายรูปนะครับ มีนาข้าวอินทรีย์ของเรา ซึ่งได้เก็บเกี่ยวไปแล้วครับผม เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมนั่งจุดไฮไลท์ของเรานะครับ จุดชมวิว เรามีทุ่งทานตะวันนะครับ มีลานดอกไม้สวนดอกไม้ของเรา รวมไปถึงมีมุมที่สำหรับมองเห็นพื้นที่ โคกหนองนาที่เรากำลังดำเนินการได้ครับผม ตอนนี้ร้านกาแฟเราก็พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวเต็มรูปแบบแล้วนะครับ เราปรับปรุงร้านขึ้นมาใหม่ มีชั้นดาดฟ้า ชมภาพมุมสูงได้ รวมถึงกำลังต่อเติมรถ รถคอกหมูนะครับ ถ้าสุโขทัยกันเราเขาเรียกรถคอกหมูนะครับผม สำหรับซุ้มอัญชันของเรานะครับ นี้ก็ตกแต่งพื้นที่ไปด้วย รวมถึงดอกเราก็เป็นผลผลิตที่เข้าครัวโรงเรียนของเราเป็นอาหารนะครับ ตกแต่งจานอาหารบนจานของเราทานได้นะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกาย
โอเค หนึ่งสอง
สำหรับผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ของเราครับ เราก็จะมีจุดบริการลานจอดรถ แล้วก็เข้ามาติดต่อสอบถามกับน้องที่ให้คอยให้บริการได้ครับผม